พันแรงม้าเดี๋ยวนี้ขับเหมือนรถบ้านนะครับ มี ห้าแสนก็พันม้าได้ สามแสนก็พันม้าได้ ทุกอย่างเราทำให้เหมือนรถบ้านนะครับ คลัตช์ก็ต้องนิ่มบ่อยต้องไม่กระโดด เครื่องต้องไม่ดับ เปิดแอร์อะไรรถติดไฟแดงความร้อนไม่ขึ้นแน่นอนครับ
วันนี้เราอยู่ที่อ๋อเจ็ดเจ็ดนะครับ อู่ที่กุมความลับรถบ้านระดับพันม้า
เมื่อก่อนผมแข่งรถอยู่กับพี่บุญตารถแข่งได้เวลา เจ็ดจุดเจ็ด ก็เลยตั้งชื่อ อ๋อเจ็ดเจ็ด มาตลอดเลย จากก็ทำรถตัวเองแล้วรถลูกค้าผมเล่น Supra มาพวกรถ เก้าสิบ มาก่อน ก็เลยหันกลับมาเล่นอีกรอบนึง มันก็เลยบูมขึ้นมาอีกทีนึงครับ Supra มันเป็นเครื่องตรงรุ่น สอง เจ ก็เลยทำง่าย จริงๆชอบทุกรุ่นนะ แต่ผมถนัด สอง เจ ผมเลยเล่นเครื่อง สอง เจ มากกว่าครับ สามร้อยม้าผมก็ทำ สองร้อยม้า ห้าร้อยม้าทำหมด รถบ้านผมยังทำเลยครับ ไม่เกี่ยวครับ
อู่พี่อ๋อเนี่ยกุมความลับรถบ้านระดับพันม้า
มันแล้วแต่บางคนเขาต้องต้องการพันม้าไว้ แต่ไม่ได้ขี่จริงนะพี่ก็เอาไว้เอาเสียงเอาความเท่ความสวยขับได้แน่นอนเพราะผมขับง่าย
คือขับ
ผมมาเล่นรถตัวเองก่อน Supra ซื้อมาทำเครื่องนี่แหละ ก็ทำเครื่องพันห้าร้อยแรงม้า
พันห้าร้อยแรงม้าพันห้าร้อยแรงม้า
ใช่ก็ขับใช้งานขับเล่นถนนอะไรเงี้ยครับ อันนี้สามสี่
สามสี่
พันหนึ่งร้อยสามสิบหกม้า
พันหนึ่งร้อยสามสิบหกพันหนึ่งร้อยสามสิบหกม้า
ใช่พันแรงม้าเดี๋ยวนี้ขับเหมือนรถบ้านนะครับ ขับง่ายกว่าเยอะครับ มี ห้าแสนก็พันม้าได้ สามแสนก็พันม้าได้ แต่ว่าความอึดความทนมันจะไม่เท่ากัน เก็บรายละเอียดทุกอย่างดี ผมต้องลองเองทุกอย่างให้ลูกค้ากลับบ้านขับใช้งานได้ปกติครับ ความลับอยู่ที่ในเครื่องครับ ที่เราใส่เข้าไปที่เราเจอเหมือนบทเรียนที่เราเจอครับ เราก็จำไว้
คันนี้ประมาณกี่พันม้าครับ
สองพันกว่าม้าครับ
สองพันกว่าม้า
ใช่ เครื่อง แอล เอส
บิ๊กบล็อกใช่ ไหม
Big Block ก็หกอะครับ
หกวิ
ใช่หกวิอยู่แล้ว อันนี้รถลูกค้าอเมจิกคันเดียวในไทย
น่าจะเป็น คันเดียวในไทย
มันไม่มีของแล้ว แล้วก็ญี่ปุ่นไม่ขายให้ใครด้วยโอ้จีบอยู่หลายเป็นปีมั้งเห็นแชมป์บอกแชมป์มัตเตอร์พีซ
แชมป์ มาสเตอร์พีซ
ใช่ครับ มันได้เหมือนกันครับ แต่รถแข่งมันต้องรายละเอียดมาก เพราะว่ามันวิ่งด้วยความเร็วสูงแล้วก็ต้องเป๊ะมาก รูทุกอย่างต้องเท่ากันหมด อะไรทุกอย่างต้องละเอียดหมดเลยครับ ทุกอย่างเราส่งโรงกลึงอยู่แล้วครับ โรงกลึงเขาก็เป๊ะให้เราอยู่แล้ว แต่เรากลับมาเราต้องวัดอีก
คันนี้รถใครครับพี่
รถแบงค์ครับ สตรีทเมทัลอะครับ แต่เครื่องเสร็จแล้ว เหลือวางนิดหน่อย ทำเรื่อยๆ ถ้าเขามาเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น คือลูกค้าตั้งโจทย์มาเราทำได้หมด
แล้วคันนี้วางแรงม้าไว้เท่าไหร่
ก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อยครับ ยี่สิบสี่เทอร์โบ
อ่า
น้องน้ำส้มเขา
น้องน้ำส้ม เดี๋ยวพี่แบงค์สตรีทเมทัลจะพาเราไป test รถของพี่อ๋อเจ็ดเจ็ดประมาณพันม้า
ก็ประมาณเนี้ย คือยางอ่ะยิ่ง tread wear น้อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยของโตโยเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องเรื่องความหนึบนะแบบว่าออกตัวได้ดีกว่าเดิมก็พวกถนนแห้งอะไรค่อนข้างหนึบอยู่แล้วสำหรับ TOYO โดยเฉพาะตองแปดเดี๋ยวน้ำส้มผมก็เลือกใช้ตองแปดอะไร
ทุกอย่างเราทำให้เหมือนรถบ้านนะครับคลัตช์ก็ต้องนิ่มบ่อยต้องไม่กระโดดเครื่องต้องไม่ดับเปิดแอร์อะไรรถติดไฟแดงความร้อนไม่ขึ้นแน่นอนครับคันนี้เราทำพันม้าเราต้องใช้อะไรเข้าไปครับถ้ารถพันม้าผมใช้ อาร์ ตองแปดเพราะว่ามันหนึบต่อถนนครับเวลามันเราออกไปลองรถอย่างเงี้ยบางทีมันฟรีทิ้งสักประมาณสักสองสามเกียร์หน้ายางก็เปิดละขับดีละแต่ถ้ารถโหลดลงมาก็เป็น อาร์ วัน อาร์ นะมันหนึบมันเกาะถนนความสวยหนึ่งเลยเข้ามาแล้วก็ความหนึบคันใช้งานได้ดีผมใช้ทุกคันอันนี้อยู่ห้าร้อยม้าประมาณห้าร้อยกว่าม้าครับ
ห้าร้อยม้า
ใช่ อาร์ วัน อาร์ ครับ
ตัวนี้เอาอยู่แต่ถ้าถึงระดับพันต้องเป็น
อยู่ครับ ต้องเปลี่ยนเป็นตองแปดครับ
ตองแปด
รู้สึกกับพื้นถนนได้เร็วกว่าเราทำมาจน สองพัน ม้าแล้วคือเราเลือก step ให้ลูกค้าขี่ง่ายที่สุดและแรงม้าเยอะขี่ smooth ถ้าสมมติเป็นรถบ้านผมจะทำ torque น้อยเคล็ดลับเลยครับ torque น้อยกว่าคลัตช์ต้องนิ่มไม่กระตุกอะไรประมาณนี้ครับ
พันม้านี่คัดนิ่มเลย
นิ่มมากครับ เราใช้ของไม่ได้สูงมากถ้ารถแข่งก็มันต้องแบบอะไรสเปคสูงใช่ไหมครับรถบ้านก็สเปคต่ำลงอะไรเงี้ยครับแต่เราต้องเลือกให้มัน match กับการใช้งานถ้าลูกค้าเลือกพันม้าเราก็จะใช้ของให้เกินพันม้าไว้มันจะได้ทนกว่าครับทำไม่ดี clearance ไม่ได้ก็ยังไงก็พังครับผมว่าบ้านเราล้าหลังนะที่อเมริกาเขาพัฒนากว่าเราเยอะครับคือวงการมอเตอร์สปอร์ตบ้านเรามันมันไม่ได้เติบโตครับวงการมอเตอร์สปอร์ตอเมริกาเมืองนอกเขาเติบโตเยอะมากก็ฝากร้านอ๋อเจ็ดเจ็ด Shop อะครับแล้วก็ถ้าใครจะแต่งรถหรือ modify ก็ติดต่อผมได้เลยครับอ๋อเจ็ดเจ็ด Shop แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง ครับฝากติดตามอ๋อเจ็ดเจ็ด Shop ด้วยครับ
Toyo Tires.